จะเป็นยังไง ถ้าเราให้ เอ ไอ อัจฉริยะทั้งสองอย่าง DeepSeek และ ChatGPT มา draft ฮีโร่ RoV แข่งกัน
เย้
เพื่อให้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
เราจะเริ่ม draft ฮีโร่กันเลยขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฝั่ง ChatGPT เริ่มก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหา ChatGPT ก่อนแล้วกัน สวัสดี ChatGPT
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เราจะให้นายอะ draft ฮีโร่ RoV แข่งกับ DeepSeek
ได้เลยครับ จะให้ผม draft hero หน่อยครับ ผมพร้อมเริ่มได้เลยครับผม
นายจะต้องเป็นคนเริ่มก่อน นายจะต้องแบนก่อนหนึ่งตัว นายจะแบนตัวอะไร
ผมขอแบนมังกังกาก่อนครับ
ทำไมถึงเป็นมังก้า
มังกังกาเป็นฮีโร่ที่เก่งมากในช่วง late phase ครับ และค่อนข้างเล่นยากถ้าโดนกดดันช่วงต้นเกมครับ
เออเออเออ เอ ไอ อัจฉริยะกูแบนมังก้าตัวแรก อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหา DeepSeek ครับ แต่ว่า DeepSeek เนี่ยไม่สามารถที่จะโทรเสียงไม่ได้นะครับ จะต้องพิมพ์คุยกับเขานะครับ ผมจะบอก DeepSeek ว่า ปึ๊บ มาดูกันว่าจะแบนตัวอะไร เดี๋ยว
โมบายเลย
เดี๋ยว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 ผิดเกม ผิดเกม โอเค กลับมาเกมเดิมกลับมาเกมเดิมแล้ว
เฮ้ย
มันบอกว่า เฮ้ย แบนฟอเรนติโน่ว่ะ DeepSeek แบนฟอเรนติโน่เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ฟอร์เรนว่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ ChatGPT ตอนเนี้ยทางฝั่ง DeepSeek อะแบนฟอเรนติโน่ตัวแรก นายจะต้องเลือกแบนหนึ่งตัว นายจะแบนตัวอะไร
งั้นผมขอแบนซาต้าก่อนครับซาต้ามี skill ที่ทำให้เขาตามฆ่าได้ง่ายครับ และถ้าเล่นดีจะคุมเกมได้เลยครับ
มึง patch ไหนเนี่ย ChatGPT นะครับ เลือกแบนเป็นซาต้านะครับ ไปฝั่ง DeepSeek ครับ ว่าจะแบนตัวอะไรครับ อ่านี่ไงเขาเลือกลอเรียวเขาเลือกลอเรียวอ๋อมีอารัมพบทนิดนึงแบนลอเรียวไปนะครับผมแบนฟอร์เรนก่อนลอเรียวนะ
มามาเลยอะ
phase แบนเราเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมต่อไปเป็น phase pick ซึ่งจะเป็นจี
อืม เลือกต่อ
พี ที เลือกก่อนหนึ่งตัว ChatGPT ตอนนี้นายต้องเลือก pick ฮีโร่มาหนึ่งตัวแล้วนายจะเลือกตัวอะไร
ผมขอเลือก pick อลิสเป็นตัวแรกครับ
โอ้จะหลุดกับ ChatGPT ว่ะไอ้เหี้ยเลือกตัวแรกนะครับเป็นอลิสนะครับผมทำไมนายถึงเลือก pick อลิสมาเป็นตัวแรกอ่ะ
อลิสมี skill คุมพื้นที่และช่วย support ทีมได้ดีครับ ทำให้ทีมได้เปรียบในการ fight ครับ
อืมก็มันก็จริงของมันแหละ แต่มันมันเหมาะสมมากพอที่จะหยิบมาเป็นตัวแรกเหรอวะ ต่อมาจะเป็นฝั่ง DeepSeek นะครับ จะเลือกได้สองตัวนะ เลือกได้สองตัว ปั๊บ เราควรเลือกพิจารณายอน <laughs> สองตัวยอนและคิงแนทเอ้ยดูสมเหตุสมผลนะตัวหนึ่งเป็นตัว late ตัวหนึ่งเป็นตัวต้น
ไอ้ยดูดีนะดูมีดูเป็นสมแผ่นนะ
เออ เลือกดีเลือกดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่ง ChatGPT เนี่ยจะแก้เกมมันยังไงนะ ChatGPT ตอนนี้ฝั่ง DeepSeek อะเลือกมาเป็นยอนกับด้วง นายเลือกได้สองตัว นายจะหยิบตัวอะไรมาแก้ทาง
ผมจะเลือกทาร่าและอเนตครับ
ทำไมอะ
ทาร่าพักง่ายและทน ส่วนอเนตมี skill ขัดจังหวะและป้องกันเพื่อนร่วมทีมจากการโดน damage ครับ
มันไม่ทับกันเหรอกับอลิสตัวก่อนหน้านั้นอะ
ได้ครับ งั้นผมเปลี่ยนทาร่าเป็นฟลอเรนติโนแทนครับ
ฟอเรนติโนโดนแบนไปแล้ว
ขอโทษครับ งั้นผมเป็นลูบูและรัตส์ครับ
ลูบูกับแลสโอเคทำไมถึงเป็นตัวสองตัวเนี้ย
ลูบูเป็นตัวที่ทนพลังมาก ส่วนรัสสามารถสร้างความเสียหายและคุมพื้นที่ได้ดีครับ
อ่าก็โอเคนะล้วงยอนได้แล้วก็ต่อสู้กับด้วงได้ ต่อไปคราวนี้ต้องเป็นฝั่งดีฟเลือกหนึ่งตัว คิดมาตลอดว่า ChatGPT ฉลาดกว่า วันนี้ผมได้เห็นแล้ว <laughs> ปีโป้กับแลสนายเลือกได้หนึ่งตัวและแบนอีกหนึ่งตัวกันเขาจะเลือกอะไรครับ ฝั่ง DeepSeek เลือกอารามแล้วแบนฟอเรนติโนมึงแบนฟอเรนติโนไปแล้ว นายแบนฟอร์เรนไปแล้วอะ
ไม่ฉลาดว่ะ
เฮ้ยมันมันมันตาม
เหี้ย
patch ว่ะอ่าเลือกใน phase แรกเป็นอารัมนะครับโรมมิ่งแล้วก็แบนเป็นทีร่านะต่อมาครับต้องเป็นฝั่ง
พลาด
ChatGPT นายต้องเป็นฝ่ายแบนหนึ่งตัว นายจะแบนตัวอะไร
ผมขอแบนเอลซูครับ
ทำไมอ่ะ
เอลซูมีระยะการยิงไกล และสร้างความเสียหายได้สูง ถ้าอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามจะกดดันเราได้ง่ายครับ
นึกถึงเอลซูต้องนึกถึงโอเว่นเอลซูเอลซู
We talk about that.
สู้เหมือนกันอ่ะเลือกที่จะเป็นแบนเอลซูนะครับอ่ะแต่คราวนี้ต้องเป็นฝั่ง DeepSeek แบนหนึ่งตัว
เป็น
เฮ้ย
อ่าแบน
คาเฟ
อ่ะแต่ว่า
คาเฟ
่
เรา
นี่ฝั่งจี
อ๋อ
พี ที ไม่มี carry เอ้ยแบนแบนดีนะแบนดีแบนดี
อ๋อฝั่งดีซีไม่ใช่
ต่อมาจะเป็นฝั่ง ChatGPT ตอนนี้นายเหลือแบนอีกหนึ่งสล็อตนายจะแบนตัวอะไร
ผมจะแบนนาครอสครับนาครอสเป็นฮีโร่ที่เคลื่อนมากครับ และทำเกมได้เร็ว ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามจะทำให้เราป้องกันยากครับ
ฝั่ง DeepSeek มีด้วงแล้วมันจะแบนนาคอสไปทำไมวะ
ด้วง
คราวนี้ต้องเป็นฝั่ง DeepSeek เลือกหนึ่งตัว
ว่าละคุณคุณ
เฮ้ย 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 มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วต่อต่อต่ออ่าอ่านายต้องการ
เฮ้ยเหี้ยมันมันลงตำแหน่งให้เลยนะเนี่ย
mage ถูกต้อง แนะนำเป็นเตลเซียนเลือกเป็นเตลเซียนนะครับ
มัน อันนี้ดีอันนี้คม
เย้ ในสุดมันก็เลือกสักที
เย้
ใครจะหาทำคอนเทนต์นี้คิดดีๆนะครับ โอเค ต่อไปฝั่ง ChatGPT ChatGPT ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกเป็นเตี่ยวเซียนมา นายต้องเลือกฮีโร่สองตัวสุดท้าย นายจะเลือกอะไร
งั้นผมจะเลือก Quixie และ Q Groth ครับ
แต่ทีมนายขาด carry อยู่นะ
ถ้างั้นเปลี่ยนเป็น Caffeine แทน Q Groth ครับ
ต่อไปนี้แบนไปแล้วนะ
เออคาเฟนี่ฝั่งตรงข้ามแบนไปแล้วอ่ะ
ขอโทษครับ งั้นผมเปลี่ยนเป็น Violet แทนครับ
อ่ะ เอาไวโอเลตกับตัวอะไร
งั้นผมจะเลือก Q Groth มาเสริมด้วยครับ
โอเคครับ pick สุดท้ายของฝั่ง ChatGPT นะครับ Violet กับ Q God นะครับผม เหลือแค่ตัวสุดท้ายของฝั่ง DeepSeek นะครับว่าอะไรเป็น ตัว สุดท้าย โอเค จัดเลยวะตอนนี้มันน่าจะเอ๋อไปแล้วนะครับทุกคนครับ คือมันยากลำบากมากในการที่จะควบคุม เอ ไอ ให้มันตอบสนองเราตามต้องการนะครับมันแนะนำก็อาเธอร์นี่คืออะไรมอทอสถูกป่ะ งั้นผมจะเลือกมอทอสแล้วกันนะครับอูนั่งรอจนเปื่อยนะครับผม
มาแล้ว
เราให้ทั้งสอง เอ ไอ นะครับ draft เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมเราก็ทำการแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทอยเหรียญกันแล้วกันว่าใครจะได้อยู่ฝั่งไหน มีด้านก้อยกับด้านหัวนะครับอ่าคุณอุ้ยในฐานะที่คุณอุ้ยอยู่คนละทีมกับผมคุณอุ้ยเลือก
เอาหัว
ผมเอาก้อย ถ้าชนะจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาฝั่ง ChatGPT หรือฝั่ง DeepSeek ซึ่ง line up มีแบบนี้นะครับ ฝั่ง ChatGPT ครับจะเป็น Alice Lipo Lad ไวโอ และ Q God นะครับ ส่วนฝั่ง DeepSeek นะครับจะเป็นยอน ด้วง อารัม เตลเซียน มอทอสครับชืบ
เดี๋ยว
ออกก้อย เดี๋ยวขอวิเคราะห์ก่อน ขอวิเคราะห์ก่อน มอทอส ลีโป้ เอาลีโป้ไปชุนมอทอสผมว่าน่าจะแบบได้เสียกันอยู่นะ แล้วก็เลนกลางเนี่ย mid lane เป็นแรดฝั่งเราได้แรดฝั่งเขาเป็นเตลเซียน อันนี้สูสีดูดี ดีกันคนละอย่าง carry เราได้ไวโอ ฝั่งเขาเป็นยอน ผมขอเน้นง่ายแล้วกัน ผมเลือกฝั่ง DeepSeek
รอตั้งนาน
พวกเราทีม DeepSeek สู้ เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆ ไปครับ เริ่มเกมกันแล้วครับ ระหว่าง DeepSeek ปะทะ ChatGPT มาดูกันว่าจะเป็นไง
เฮ้ยสวยพี่โอเว่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ไงวะ
เฮ้ย
โอเว่น first blood
ใครโดน มันลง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 ถอยถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันลงมันลงมันลง
มีฟิกจับอะไรปะ อ๋อมันลงมาใช่ไหมโอเคเอาเอาเอ้ยจี
ถอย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 
ไม่ทันแล้ว ได้ไหม เฮ้ยโอเคได้อยู่ ปล่อยปล่อยปล่อยทิ้ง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  ต้องหนีวะ ต้องหนีวะ โอ้ยมันไถหมด มันไถหมด พี่ผลักไป ยังไงสู้สู้
ได้หมดนะเนี่ย
สู้อยู่ พยายาม อีกนิดนึง เออ พี่เมย์สวยมาก
เฮ้ยต้องเดอะเป็ดต้องเดอะเป็ดเว้ย เออต้องเดอะเป็ดเฮ้ยเอาคนเฮ้ยไถสวยจัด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  เฮ้ยยอดมันฟรียอดมันฟรีน้องยอดมันฟรีน้อง
พี่เมย์หนีแล้ว
นี่นี่นี่มันเมียนตีมันเมียนตีถอย มันได้สองแล้วนะ
ไม่ได้หรอก
น่าจะแรก
ไม่ได้หรอก
เอ้ยสวย
มี
อีกกี่วิมีแล้วใช่ปะโอเค ถ้าถ้าถึงถ้าถ้าถึงเล่นเลยนะ
มีแล้ว
ถ้าถึงเล่นเลย ถ้าถึงเล่นเลย ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ดิวรอ โอ้ยสวยสวยสวยโอ้โหแต่โอ้โหตัวนั้นมันไกลว่ะ
จับไบโอในพุ่ม
ไกลเกินว่ะ
เบิร์ดไอ้นี้ก่อนดิเบิร์ดไอ้นี้ก่อน
โอเค สวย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 
เออ
เอ้ยอันนี้ลงมาอันนี้ลงมา
ดิวไม่ไหว ดิวไม่ไหว ไอ้นุกมา ไอ้นุกมาดิว ไอ้นุกมา
ผมตายแล้ว
ไปปะเฮ้ย ไปเชียวคุณด้วยคุณด้วยจ่าย damage หน่อยคุณด้วยจ่าย damage คุณด้วยจ่าย damage เออ ถ่ายมาถ่ายกับบ้านมาถ่ายกับเออถ่ายมา แต่บีสามบีอันตี้สามบีอันตี้ นุกนุกถ่ายนะเออนั่นแหละเออ
ก็อยู่เขาไว้ค่ะเอ้ยจับมันจับมันจับมันเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยขอโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไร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 แอบเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วสวยเก็บสองดิวเก็บสอง
โอ้ยแรงแรง
เก็บสอง เก็บสอง อึ๊บเออทีมนี้ DeepSeek เว้ยเฮ้ยไอ้นุกจะตายนะหมับเข้าไปเรียบร้อยแซมแลมแซมแลมเกินโดนซะอีกนุก
กลาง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 
กูมากูลงมากูลงมา
เอ้ยไหวปะไหวปะไหวปะ
ไหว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 อือ
เฮ้ย สวย
สวย
พวกไงไวโอ
สวยสวย
เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยคุณอุ้ยว่ะ คุณอุ้ยว่ะเดี๋ยวคุณอุ้ยคุณอุ้ย
ปกติคิวก่อนมันเน้นงานเน้นตีเร็วส่วนใหญ่อะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหหนมเลยอันนี้คนด้วยหนมอันนี้คนด้วยหนม
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอ้นกไอ้ไอ้ไอ้ดิวดิวดิว
เล็งผมคนเดียวเลยอ่ะ
จับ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 
จับคิวก่อนให้หน่อยดิ
จับตัวอะไรก็ได้จับคิวก่อนเออสวย
จับแล้ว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 
สวยสวยสวยเบิร์ดมันเบิร์ดมันเบิร์ดมันเบิร์ดเออ มันไม่กล้าเข้ามันสู้เราไม่ได้ ไอ้นุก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 
เอ้า
อึ๊บ
ไหวปะสวย
อุ้ยเกือบนิดเดียว thank you
เฮ้ยล่างไหมปิดล่างไหมปิดล่าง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 
ล่างปิดล่างปิดล่างปิดล่าง
หนึ่งสองสาม
เบียร์ไม่ได้ไปนะเบียร์ไม่ได้ไปนะ
มาไหมไอ้ไอ้ปื้มมาทำไม
เฮ้ยเบียร์ไม่ได้ไปนะ
อะไร
โดยเฉพาะไอ้นุกเกอร์
มานาหมด เฮ้ยมันเปิดมังกรเปิดดัก
แทงแทงแทง แทงดังให้หน่อยแทงดังให้หน่อยถ้าใครเข้ามาจับเลย
ลิปโป้อยู่ไอ้นุก
สวย
จับจับ
ถูกต้องถูกต้อง เขาแรงว่ะเขาแรงว่ะไม่ไหวว่ะ
กลับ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 
ถอยถอยก่อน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 ใกล้จะมีดาบแดงอย่าตายนะ
เฮ้ยระวังกันกันกันคีบคีบคีบ
ปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้
คีไม่ได้คีไม่ได้ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเค
เขาจะเอากลางด้วย
เขาไหล เขาไหลทางเขาไหลทางก่อน โอเคใจเย็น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 อุ้ยเราพลาดไปดีหนึ่งไม่ได้เลยผมตายไม่ได้เลยวะที่รักเจอใครจับได้เลย
เขาเขาไปโซนเขาไปโซนแหม จับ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 
โอ้มันมีเกาะเกิดวะ
ถอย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 
เฮ้ย
ที่รักอย่าตาย
โอเคได้อยู่
กลับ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 พี่โอ้ย
ถอยมาถอยมาวิ่งถอยมาวิ่งถอยมาวิ่งถอยมา วิ่งถอยมา
จับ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 
สวยสวยสวย
สวย
เอาเลสกันเอาเลสกัน เอ้ยเอาไปได้คอมต้องซัดคนอยู่วะ คนอยู่วะเฮ้ยตายปะหายละไม่ตายแรกแรกแรก
อยู่นี่มันอยู่นี่
จับได้ปะจับได้ปะจับได้ปะ
อุ้ยกูโดน
ไม่มีจับไม่มีจับ
กูสวยเออสวย
ตายตาย
ต่อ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 ดันไปดันไป
เฮ้ยตีดักดักจะตายแล้วดักจะตาย ดักจะตาย
ยิงอยู่อุ้ยไม่ทันว่ะ
ชาร์จ หาหาหา
อืม
เฮ้ยมันพลาดมันพลาดมันพลาดสวยสวยสวย
เขาจับเขาจับเขาจับ
สวย
เออต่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 อเออตายสองตายสอง
ตายสวย รอถ่วงเวลาให้พี่เมย์เกิด
จับลิโป้
โอ้โหไกลเกินว่ะ จังหวะนั้นไกลเกิน
เรียบร้อยป้อมแตก
ไอ้นุกไอ้เชี่ยนุกเอากูในบ้าน
ป้อมแตก
ไกลเกินเมื่อกี้ เออเรียบร้อย สรุปนะครับ DeepSeek เป็นฝ่ายแพ้ครับ
เออ
ChatGPT เป็นฝ่ายชนะครับผม นี่มันคือการเล่นแบบคนทั่วไปแบบเรานะครับเพราะว่าผมผมก็มองว่าทีมฝั่งนี้ดีกว่าใน lane phase ไวโอเจอยอนไวโอก็กดได้ดีกว่าถูกไหมฝั่งเลนเลน off มอทอสมันก็ตัวไก่ไก่รีโป้มันก็ยังดูดีกว่าอะไรเงี้ยหรือแรดกับอลิสก็ยังทำเกมได้มากกว่าแต่ว่าผมเลือกฝั่ง DeepSeek เพราะว่ามันเป็นตัวเล่นง่ายสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
หรือคนดูอยากจะดูโบห้า
โบเดี๋ยว
<laughs>